พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงพระคริสต์ สัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม บุตรของพระเจ้าที่ดำเนินชีวิตอยู่ในความรักและความสว่าง วันพฤหัสบดี อาราบิกสอง จงดำเนินชีวิตในความรักเหมือนดังที่พระคริสต์ได้ทรงรักเรา และทรงสละพระองค์เองเพื่อเรา เป็นเครื่องบูชาและเป็นเครื่องสัตวบูชา ถวายแด่พระเจ้า เป็นสุคนธรสอันหอมหวาน วงเล็บหนึ่ง การดำเนินชีวิตในความรักคือการดำเนินชีวิตอยู่ในความใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้า กอไก่ เมื่ออยู่ในการสถิตอยู่ของพระบิดา เราไม่เพียงรับสุขพระคุณซึ่งเป็นการสำแดงของความรักเท่านั้น แต่เรายังรับสุขความรักนั้นด้วย ขอไข่ ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา เราควรคำนึงถึงความรู้สึกของพระบิดาของเราเสมอ เพราะเรามีชีวิตเป็นอยู่ในความรักที่อ่อนโยนของพระองค์อย่างใกล้ชิดสนิทสนม สัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม วันพฤหัสบดี การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า หนึ่งโยฮันบทที่สามข้อหนึ่ง จงดูเถิดพระบิดาทรงโปรดประทานความรักแก่เราทั้งหลายเพียงไร ที่เราจะได้ถูกเรียกว่าเป็นบุตรของพระเจ้า และเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ หนึ่งโยฮันบทที่สี่ข้อสิบ ในข้อนี้แหละเป็นความรัก ไม่ใช่เราที่ได้รักพระเจ้า แต่เป็นพระเจ้าที่ได้ทรงรักเรา และได้ทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาเป็นเครื่องบูชาระงับข้อพิพาทเพราะความบาปของเรา ในเอเฟโซบทที่ห้าข้อสอง เปาโลบอกให้เราดำเนินชีวิตในความรัก และในข้อแปดก็บอกให้เราดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง ถ้าเราดำเนินชีวิตในความรัก เราก็จะรักษาตัวให้พ้นจากความไม่สะอาด การดำเนินชีวิตในความรัก ก็คือการดำเนินชีวิตที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้า เราอาจใช้ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทสนม ระหว่างลูกสาวกับแม่มาบรรยายถึงความหมายของการดำเนินชีวิตในความรักได้ ไม่ว่าแม่ของเธอรักอะไร เธอก็รักสิ่งนั้นด้วย เนื่องจากความรักที่พวกเธอมีต่อแม่ของตน เธอจึงไม่ยอมทำสิ่งที่จะขัดต่อความรู้สึกของแม่ของเธอ แต่ขอดำเนินชีวิตอยู่ในความรักที่ใกล้ชิดสนิทสนมที่มีต่อแม่ของเธอ หลักการเดียวกัน เราก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับพระบิดา ในฐานะผู้ที่ได้รับพระคุณ เราจึงสามารถมาติดต่อกับพระบิดาได้โดยอยู่ในพระบุตร เมื่ออยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระบิดา เราไม่เพียงรับสู่พระคุณซึ่งเป็นการสำแดงแห่งความรักเท่านั้น แต่เรายังได้รับสู่ความรักด้วย เรามีประสบการณ์ต่อความรักนี้อย่างใกล้ชิดสนิทสนม เนื่องจากเรารับสู่ความรักของพระเจ้าอย่างใกล้ชิดสนิทสนมเช่นนี้ เราจึงไม่อยากทำสิ่งใดที่พระบิดาไม่พอพระทัย พระบิดาทรงเกลียดชังการล่วงประเวณี ความไม่สะอาดและราคะตัณหา ถ้าเราดำเนินชีวิตอยู่ในความรัก เราก็จะหลีกห่างจากสิ่งเหล่านี้ เนื่องจากเรารักพระบิดา สิ่งใดที่ทำให้พระองค์เสียพระทัย เราก็จะไม่ทำ นี่เป็นการดำเนินชีวิตที่อ่อนโยนและละเอียดอ่อนยิ่งนัก นี่ไม่ใช่แค่การมีชีวิตเป็นอยู่โดยพระคุณ แต่เป็นการดำเนินชีวิตอยู่ในความรัก เราควรระลึกไว้เสมอว่า เราเป็นลูกของพระเจ้าซึ่งรับสู่ความรักของพระองค์ เราคือเหล่าวิสุทธิชนที่ได้แบ่งแยกคืนสู่พระองค์ และซาบซ่านไปด้วยพระองค์ ดังนั้นในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเรา เราจึงคำนึงถึงความรู้สึกของพระบิดาเสมอ เพราะเรามีชีวิตเป็นอยู่อย่างใกล้ชิดสนิทสนมในความรักที่อ่อนโยนของพระองค์ เลือกอ่านข่าวสาร เราอาจใช้ความสัมพันธ์ระหว่างแม่และลูกของเธอมาบรรยายถึงความแตกต่างระหว่างความรักและพระคุณ บางครั้งลูกอาจอยากได้ของบางอย่างจากแม่ แต่บางครั้งลูกก็แค่อยากรับสุขอ้อมกอดแห่งรักของแม่ การได้รับของบางอย่างซึ่งแสดงถึงความรักจากแม่นั้น เปรียบได้กับพระคุณ แต่การพักอยู่ในอ้อมกอดแห่งรักของแม่คือภาพที่บรรยายถึงความรัก หลักการเดียวกันเราก็ได้รับพระคุณซึ่งเป็นการสำแดงแห่งความรักของพระบิดา แต่เมื่อเราไปหาพระบิดาในการสามัคคีธรรม เราก็ได้เข้าสู่ความรักของพระองค์ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของพระคุณ ความรักอันศักดิ์สิทธิ์คือเนื้อแท้แห่งธาตุแท้ของพระเจ้า ดังนั้นจึงเป็นคุณลักษณะในธาตุแท้ของพระเจ้า ในหนึ่งโยฮันบทที่สี่ข้อเก้ากล่าวว่า ในข้อนี้เองความรักของพระเจ้าจึงได้ปรากฏในท่ามกลางเราทั้งหลาย คือว่าพระเจ้าทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลก เพื่อเราจะได้รับชีวิตและเป็นอยู่โดยพระองค์ คำว่าโลกในหนึ่งโยฮันบทที่สี่ข้อเก้า ก็เหมือนในหนึ่งติโมเธียวบทที่หนึ่งข้อสิบห้า คือชี้ถึงมนุษยชาติที่ตกต่ำที่พระเจ้าทรงรัก จนให้พวกเขาได้กลายเป็นบุตรทั้งหลายของพระองค์ โดยการทำให้เขาเหล่านั้นมีชีวิตขึ้นมาผ่านพระบุตรของพระองค์ด้วยชีวิตของพระองค์เอง ความรักของพระเจ้าจึงได้ปรากฏออกมาเช่นนี้เอง ในหนึ่งโยฮันบทที่สี่ข้อสิบ คำว่าในข้อนี้แหละ ชี้ถึงข้อเท็จจริงดังต่อไปนี้ ไม่ใช่ว่าเรารักพระเจ้า แต่เป็นพระองค์ที่ทรงรักเรา และทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาเป็นเครื่องบูชาระงับข้อพิพาท เพราะความบาปของเรา ในข้อเท็จจริงนี้มีความรักของพระเจ้าที่สูงส่งและประเสริฐกว่า ส่วนสำคัญที่ให้ความรักอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นคุณลักษณะแห่งธาตุแท้ของพระเจ้าได้ถูกสำแดงออกมา ก็คือการใช้พระบุตรของพระองค์มาไถ่เรา และแจกปันชีวิตของพระเจ้าเข้าสู่เรา เพื่อให้เราได้กลายเป็นบุตรของพระองค์ ในเอเฟโซบทที่สองข้อสี่กล่าวว่า แต่พระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตาอันอุดม เพราะเหตุความรักอันยิ่งใหญ่ ซึ่งพระองค์ทรงรักเรา คู่หมายแห่งความรักควรอยู่ในสภาพการที่น่ารัก แต่คู่หมายแห่งความเมตตาย่อมอยู่ในสภาพการที่น่าเวทนา ดังนั้นพระเมตตาของพระเจ้าจึงเอื้อมไปได้ไกลกว่าความรักของพระองค์ พระเจ้าทรงรักเรา เพราะเราเป็นคู่หมายที่พระองค์ทรงเลือกสรร แต่เราเป็นคนที่น่าเวทนาเพราะการตกต่ำ กระทั่งตายอยู่ในการล่วงละเมิดและความบาปของเรา ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องได้รับพระเมตตาของพระเจ้า เนื่องจากความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเจ้าจึงทรงมีพระเมตตาอันอุดมที่จะช่วยเราให้รอดจากฐานะที่น่าสังเวชของเรา ไปสู่สภาพการที่เหมาะสมกับความรักของพระองค์ ความรักของพระเจ้าที่ประเสริฐกว่าอันเป็นคุณลักษณะแห่งธาตุแท้ของพระองค์จำเป็นต้องมีคุณลักษณะแห่งความเมตตาของพระองค์ ในการเอื้อมมาถึงเราซึ่งตกอยู่ในหลุมลึกแห่งชีวิตที่ตกต่ำของเรา